But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าเช้าๆนะคะเนาะ ตอนนี้วิไลพ่อใหญ่แล้วก็เอียมีแล้วก็คลาวเนาะค่ะกำลังจะเดินทางไปล่องเรือไปประมาณ3-4เกาะละค่ะเกาะพี่พี่เกาะอีหยังแน่บุค่ะ <laughs> อยู่ที่ใน book ไว้นะคะ อึ๊บโอเค ถอดเกิบถอดเกิบถอดเกิบ
Kommst gar nicht so weit rein, schaut ja weiter raus.
ขอแม่ยานางลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อแม่ยานางเด้อไปมากลับไปสะดวกมาสะดวกเด้อค่ะ ไปกลับสะดวกปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องค่ะมาค่ะวิไลจะพาไปล่องเรือค่ะ อันวิไลกับสียันยานจักหน่อยอยู่ดอกค่ะ <laughs> ใส่อัน มีกลัวๆจักหน่อยอยู่ อย่างน้อยก็ใส่ safety ไว้นะคะพี่น้องค่ะ วิไลก็ใส่ safety ไว้เนาะค่ะเพื่อความปลอดภัยเนาะเข้าเจ้าบ่ใส่กันเรื่องของเข้าเจ้าเนาะค่ะแต่ว่ามันเป็นเรือเช่าเนาะค่ะเนาะเรือเอาเหมาไปแค่4คน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้ปู่สุขคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กซ์เนาะค่ะมื้อนี้วิไลจะพาพี่น้องไปทริปล่องเรือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จากที่ วิไลบอกไว้เนาะค่ะว่าจะพาไปล่องเรือก็คือว่าการที่ล่องเรือวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะกับไปที่ ตาม booking ไว้เนาะค่ะไปประมาณ4-5จุดเนาะพี่น้องค่ะทะเลสวยงามค่ะสีสวยงาม สวยแต่ว่าบ่ว่าทะเลหรือว่าบ่ว่าหิมะเนาะพี่น้องเนาะเขาจะมีความสวยอยู่ในตัวของเขา แต่ความสวยนั้นก็คือแฝงด้วยอันตรายด้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะฝรั่งเพิ่นบ่ใส่ safety หรอกค่ะ แต่ว่าวิไลขอใส่ safety นะคะพี่น้อง เพราะว่าวิไลก็สิย้านๆถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนาะค่ะเว้าคือก็เว้าไปโลดเนาะพี่น้องเนาะถ้าเกิดอีหยังขึ้นมาแต่ตายไปศพก็ยังลอยได้เนาะค่ะเนาะถ้าบ่ใส่ safety ศพก็ลอยบ่ได้เนาะพี่น้องค่ะ วิไลกับแบบว่าว่ายน้ำวิไลก็ว่ายน้ำเป็นอยู่ค่ะ แต่ว่าเราไม่เก่งเหมือนฝรั่งเนาะการที่ว่ายน้ำเฮ็ดโตเบาลอยไปเรื่อยๆนี่ ฝรั่งเพิ่นเก่งกว่าเฮาเนาะพี่น้อง แต่ว่าวิไลนี่ บ่สู้ค่ะ วิไลเคยลองอยู่แล้ววิไลว่ายน้ำก็เป็นอยู่ค่ะ แต่อย่างน้อยขอ safety ไว้ก่อนค่ะ อะไรอะไรก็ขอ safety ไว้ก่อนเนาะพี่น้องค่ะ สีน้ำกับสีทะเลอุ้ย เนาะสีน้ำกับสีทะเลมันก็อันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเอาไว้ไล่หมายความว่าความสวยของทะเลมันสวยจริง ๆ ค่ะ สีน้ำเป็นสีครามสวยสดใสเนาะพี่น้องเนาะแต่สวยโดยแฝงโดยอันตรายเนาะพี่น้องคะเอาวิไลเว้ายาวไปเนาะจุดแรกที่วิไลไปก็คือถ้ำไวกิ้งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ปิเลลากูนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นอ่าวมายาแล้วก็เกาะพีพีเกาะไผ่ค่ะสำหรับทริปมื้อนี้เนาะพี่น้องค่ะ
Name is a Viking Tunnel.
Viking Tunnel.
Viking Tunnel. Oh, Viking, ich weiß nicht schau.
Ist gut, oder? Hast du gelesen, oder?
นี่ค่ะพี่น้องคะตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำไวกิ้งนะคะเนาะหรือว่าเขาเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์นกนางแอ่นค่ะ สกอตรังนกแท้นะคะพี่น้องคะอ๋อเป็นเขตของสกอตบ่พี่เป็นเขตของสกอตรังนกเหรออ๋อ for brand for the is a essence but not for private.
Not for private? But for?
They have the company from this bird from like that for essence.
For Essen?
Yeah, ich zeige später what the name is.
Ah,
Name is Scott. Scott is the road Farbe is a name from the company.
from the company.
Yeah, for make some like it for the Vogel.
Vogel?
The Vogel make this for sleep.
Fledermaus.
Ja, vielleicht. อ่าฮะ
Ist schon Wahnsinn, oder?
อ๋อ เป็นของแบรนด์รังนกสกอตใช่ไหมอ๋อเขาเอาไว้สำหรับเก็บรังนกข้างในแต่ห้ามเข้าได้ค่ะเขาเรียกถ้ำไวกิ้งเหรออ๋อฮะ
Ja?
อันนี้พีพีดอนเนาะอันนี้
พิเละพิเละลากูน
พี พีเลเหรอ
พิเละพิเละ
พีเลลากูนอ๋อ
Ja.
อะไร
เข้าไปได้แต่ว่าถ่ายรูปน้ำเล่นไม่ได้
แต่ก่อนเขาให้ลงเล่นน้ำเนาะ
ไม่
เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เล่นใช่ไหมเพราะเคยมานานแล้วเคยเข้าไปแล้ว
Ja, sicher, da gehen gleich.
เข้าไปถ่ายรูปได้เนาะที่รัก lange Zeit ich gehen innen I can swim I stop boat and swim now cannot swim only go inside for take photo
Ah.
before I come.
Da sind Leute beim Schwimmen,
Yeah, before one time I come go inside and stop boat and swim and did, but now cannot.
Ja. Was?
<laughs>
Ja, es ist das erste Mal, oder ich glaube, da hat man da schön schwimmen können noch, weißt du?
Yeah, but yet cannot.
Jetzt kannst du da schon hingehen und da ein bisschen schwimmen, schau. Ja, in dem abgezäunten Bereich.
Inside cannot. Here is okay.
Ja, da an der Seite kannst du schwimmen gehen.
อ่าฮะ ได้ตรงนี้ใช่ไหมแต่ข้างในไม่ได้ว่ายน้ำได้ตรงนี้แต่ข้างในไม่ได้อ๋อเช้า We go in for photo.
ฟังการอธิบายของวิไลไปแล้วก็อย่าขำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันเขาเอิ้นภาษาผัวเมียเนาะค่ะเนาะเว้าไปจั่งใดว่าจั่งใดมันก็เป็นคล้ายๆว่าภาษาผัวเมีย จริงๆวิไลก็บ่อยากอธิบายให้เพิ่นเท่าใดดอกค่ะอยากให้เพิ่นถามคนเรือเอง แต่ว่าคนเรือเพิ่นก็เว้าบ่เป็นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกบ่เป็นเพิ่นก็เว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นแล้วก็เลยได้ถือว่าโอวิไลก็ fish fish snake snake ล่ะค่ะพี่น้องค่ะถูกแน่บ่ถูกแน่อันใดพออธิบายอันใดพอเว้าให้พ่อใหญ่แล้วให้พ่อใหญ่เพิ่นสื่อสารให้เพื่อนเพิ่นได้ก็โอเคนะคะเนาะเขาเอิ้นว่าภาษาผัวเมียนะคะพี่น้องค่ะจุดนี้วิไลเคยมาเทื่อหนึ่งสมัยตะกี้เนาะค่ะสิว่ามาสองเทื่อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนาะพี่น้องค่ะวิไลเคยมาตั้งแต่ปี 2008พุ่นนะคะพี่น้องค่ะปีนี้มัน 2023 พี่น้องมันจักปีพี่น้องกันนับเอา สมัยตะกี้มันก็บ่เป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะหลังจากสึนามิมาหรือว่าหลังจากนั้นมาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเนาะแต่ว่าถามว่ามันงามคือเก่าบ่มันก็งามค่ะ แต่ว่ามันมีแต่ความยุ่งวุ่นวายแล้วก็อีหยังมันก็เป็นธุรกิจไปหมดละค่ะพี่น้องค่ะ
จ้าพี่น้องจ๋าตรงนั้นเขาเอิ้นมายาเบเนาะวิไลเคยได้มาเทื่อหนึ่งเนาะวิไลเคยมาเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อนี่แหละค่ะพี่น้องคะอุ้ยเป็น10 ปีกว่าที่แล้วเนาะตั้งแต่ปี 2000 ปี 2008เนาะพี่วิไลมาเนาะค่ะตอนนั้นปี 2008 วิไลมาตอนนั้นเนาะเขาให้เข้าไปให้เรือเข้าไปในหันได้แล้วก็เข้าไปเดินเข้าไปชม แต่ตอนนี้เนาะค่ะเขาแบบว่าให้เข้าไปได้แค่ไปเดินเล่นเดินย่างแต่ว่าเรือก็แค่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเบิ่งแต่ว่าไม่ให้เรือเล็กเข้าไปเนาะเรือใหญ่ก็ไม่ให้เข้าไป แต่เขาให้เข้าอีกด้านหนึ่งตอนตรงที่เห็นสปีดโบ๊ทหลายๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาว่าเรือใหญ่เห็นให้ปะการังเสียหายเขาก็เลยปิดเขตแดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอเค เราก็จะเล่นน้ำอยู่ข้างๆ แล้วก็กดปิดตรงนั้นเลยข้างบนเนี่ยตรงข้างมันอ่ะ
กั้งไหนครับ
ตรงข้างโทรศัพท์เนี่ยพี่ มุม
เอาผมได้
ข้างโทรศัพท์
ผมได้ นี่
นั่นแหละ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าตรงนี้ก็จะมีปลาเนาะค่ะเนาะเราแต่ว่า อันนั้นขออันฝรั่งหน่อยเอาย้อนไปอัน <laughs> นั่งกินมาให้ยายแน่ว่าซั่นว่า <laughs> ขอฝรั่งหน่อยว่าอยากได้ขนมเนี่ยค่ะปลามันก็จะขึ้นมาตอดจังซี่แหละค่ะ เข้าเจ้าฝรั่งเข้าเจ้าก็ มีหน้ากากเนาะค่ะมีหน้ากากเราก็มีหน้ากากลงไปเบิ่งปลาเนี่ยค่ะ ถ้าเรามีผลไม้หรือว่าหมากนงหมากนาติดมือลงไปกะ สิปลา เขาก็สิมาตอดเนาะวิไลเคยมาค่ะโอ้ วิไลเคยมาเนาะค่ะเนาะเมื่อปี 2008 ค่ะพี่น้องค่ะวิไลเคยมาเมื่อปี 2008 เนาะมากับผู้บ่าวฝรั่งคือกันล่ะค่ะแต่ว่า <laughs> สมัยเริ่มอยากรู้จักฝรั่งใหม่ๆพุ่นล่ะค่ะเข้าไปในพุ่นได้เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปในพุ่นได้มันเอิ้นเขาเอิ้นมายาเลนั่นเนาะแม่นบ่เกาะ ชื่ออะไรนะลืมแล้ว มายาเบย์อะเนาะพี่ก็ว่างั้นแหละพี่ก็ลืมแล้วพี่มาตั้งแต่ปี 2008 ใช่มา 2008 จำได้ใต้โขดหินไปนั่งถ่ายรูปตอนนั้นตัวเล็กๆเอว 25เดี๋ยวนี้เอว 35 พ่อใหญ่กะมูค่ะพูนพี่น้องค่ะพ่อใหญ่กะมูไปว่ายน้ำทางพุ่นเนาะค่ะพ่อใหญ่กะมูไปพูนก็เลยว่าไปโหลดเพราะว่าแต่ละจุดแต่ละที่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะวิไลจะบอกให้ฟังนะคะเนาะสมัยตะกี้วิไลเข้ามาบ่ได้เสียค่าอุทยานสมัยก่อนไม่ได้จ่ายเนาะใช่ไหมสมัยก่อนไม่ได้จ่ายเพราะพี่จำได้พี่มาเมื่อ 2008 นู่น <laughs> ไม่ได้จ่ายแล้วก็ลงเล่นน้ำได้โอ้โอ้โอ้ <laughs> เอาขึ้นก็ได้นี่เนาะเอาขึ้นก็ได้นี่ สมัยก่อนที่มานั่นเขาตั้งแต่ปี2008ไม่มีได้จ่ายไม่มีอะไรแล้วก็เดินเข้าไปข้างในเดินไปทะลุนู่นได้เนาะค่ะแต่ตอนนี้นะคะเนาะสำหรับฝรั่ง400คนไทยเท่าไหร่นะ70 บาท ได้40เหรอ สำหรับฝรั่ง400 บาทเนาะค่ะพี่น้องคะแต่สำหรับคนไทย40 บาทที่จริงเขาให้เข้าฝั่งโน้นสำหรับเรือที่เป็นสปีดโบ๊ทเนาะค่ะเขาให้เขาด้านหลังที่วิไลไทยให้เห็นล่ะค่ะพี่น้องคะเราที่นี่อาจจะมีแต่สปีดโบ๊ทเพราะว่าเรือหางยาวมันบังคับยากเนาะค่ะเนาะมันบ่คือสปีดโบ๊ทเรือหางยาวมันก็ไปย่ำจอดมันก็ไปตามคลื่นจำหยังมันก็โอเคระวังยากเขาเลยบ่ให้เขาไปเนาะค่ะเนาะมีสปีดโบ๊ทเข้าไปเราก็ต้องเดินเข้าไปเดินเพื่ออะไรคะพี่น้องคะเข้าไปเดินเดินซื่อๆค่ะเดินข้างในซื่อๆไม่ได้มีอะไรค่ะแค่เดินแค่ชมน้ำเขาก็ไม่ให้เล่นนานเพราะว่าเขาไม่ให้อยู่นานเนาะพี่น้องคะออกมาตรงนี้อยู่ท่านน่ะอยากอยู่โดนก็โดนอยากอยู่มืดมือก็ได้ค่ะ มาแล้วพ่อใหญ่มักมาแล้วนุ่น มักมักมักอักตุงมัก เช้าสึง
ต้องมีคนอยู่บนเรือที่จะบอก
อ๋อโอเค เราก็กลัวเนาะ
มาคนเดียวอันตราย
เนาะ
อันตรายคนเดียว
ใช่
ถ้ามาคนเดียวอันตราย
อ๋อ
จะมองไม่เห็น
เรือต้องมีสองคนใช่ไหม อืม เรือเขาไม่ได้ออกนี่ เออ เรือนั้นออกหรือว่าเรือจอด อ๋อ เห็นไหมแลไม่เห็น แลไม่เห็น ธงบอกธงธงธง นี่ค่ะ เราก็กินข้าวเที่ยงกันก่อนเนาะค่ะอุ้ยน่าฮักมากๆเลย น่ารักมากเลยข้าวกับปิ่นโตดูสิ <laughs> เหมือนเราไปทำบุญที่วัดเลย
มาวิ่งนี่แล้ว
กินข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะสำหรับสี่คนเขาก็เอาข้าวผัดมาให้นะคะ เช้าที่รักที่เลย ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า พี่น้องคะวิไลกับพ่อใหญ่ก็กลับมาจากตะล่อนเที่ยวเนาะค่ะเนาะก็5 โมงกว่าบัดนี้สิลงไปข้างล่างมันก็คือสีส้มมืดๆเนาะค่ะวิไลก็ขอมาชักภาพชักรูปชักภาพชักวิดีโอให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งนะคะพี่น้องคะดวงตะวันกำลังจะลับฟ้าค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสุริยา ก็คงจะครึ่งพรุ่งนี้ <laughs> สุริยากับดวงอาทิตย์อันเดียวกันบ่พี่น้องคะวิไลกับเปอเปอปังปังเนาะมื้อนี้เนาะตะล่อนตะล่อนกันมาเมิดมือกับพ่อใหญ่เนาะค่ะก็ได้ถึงเวลาพ่อใหญ่บ่ทันได้ย่างเข้ามากะพ่อใหญ่ย่างไปหาเพื่อนเนาะค่ะแต่บ่รู้ว่าจะทานข้าวที่นี่หรือจะเดินลงไปข้างล่าง อยู่เกาะจำนี่ก็ สวยงามไปทุกหาดนะคะพี่น้องค่ะน้ำทะเลนังจันแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องวิไลขอบอกด้วยค่ะว่า ไปทุกที่ไปทุกจุดเนาะคะช่วงนี้สิมีแต่คนสวีเดน คนฮอลแลนด์แล้วก็คน เยอรมันสลายค่ะพี่น้องค่ะเท่าที่วิไลสังเกตเห็นไปมองได้ก็เห็นได้ยินคุยเยอรมันพ่อใหญ่ก็ว่าอยู่ว่าส่วนมากแล้วก็สวีเดนก็หลายค่ะ สวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์แล้วก็ เยอรมันค่ะ พี่น้องค่ะ